คิดเช่นไอสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูบัวลอยเผือกแก้วกันค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบเดี๋ยวตันจะขึ้นไว้ที่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลำดับแรกค่ะ ให้เราทำน้ำกะทิกันก่อนค่ะ ใช้กะทินะคะ 350 มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลทราย 150 กรัม และเกลือป่นนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะตั้งไฟจนตัวน้ำตาลทรายละลายดีนะคะ ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำกะทิของเราค่ะ สำหรับน้ำกะทินะคะ ไม่ต้องตั้งจนเดือดค่ะ แค่มีฟองผุดขึ้นข้างหม้อเป็นอันใช้ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวเผือกกันค่ะ วันนี้นะคะ เผือกที่ตันใช้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 600 กรัมค่ะ ให้เราทำการตัดหัวตัดท้ายออกนะคะ แล้วก็ ปอกเปลือกออกให้หมดค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ไม่ต้องบางจนเกินไปนะคะ ให้มีความหนาประมาณ 1 เซนค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเลยค่ะ ชิ้นถ้าเล็กจนเกินไปเวลาที่ต้มจะทำให้เนื้อบัวลอยที่ได้มีลักษณะที่เละนะคะ ให้ได้ชิ้นส่วนประมาณนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำน้ำขึ้นตั้งไฟให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วนำเผือกที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปต้มค่ะ ต้มแค่พอเผือกสุกนะคะ ไม่ต้องเอาจนนิ่มนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ 5-10 นาทีค่ะ อันนี้แล้วแต่ความแรงของเตาไฟแต่ละบ้าน แล้วก็ปริมาณของเผือกที่เรานำมาต้มด้วยนะคะ หลังจากที่เผือกสุกตามความต้องการของเราค่ะ ให้ตักขึ้นมานะคะ สะเด็ดน้ำออกค่ะ จากนั้นนำเผือกค่ะ ไปเทใส่แป้งมันสำปะหลังค่ะ วันนี้ตันใช้แป้งมันสำปะหลังอยู่ที่ 150 กรัมค่ะ หลังจากที่ใส่เผือกลงไปนะคะ ให้เราคลุกตัวแป้งค่ะ ให้เกาะกับตัวเผือกนะคะ จากนั้นนำใส่ตะแกรงหรือว่าตะกร้านะคะ ร่อนเอาแป้งส่วนที่เกินออกค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตัวบัวลอยเผือกแก้วแล้วค่ะ นำน้ำขึ้นตั้งไฟอีกรอบค่ะ จากนั้นนำตัวบัวลอยเผือกแก้วที่เราคลุกแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปต้มค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เมื่อแป้งสุกค่ะ ตัวบัวลอยก็จะค่อยๆลอยขึ้นแบบนี้ค่ะ สังเกตนะคะ ตัวบัวลอยจะมีลักษณะที่เป็นสีใสๆแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็นำตัวบัวลอยของเราใส่ลงไปในน้ำกะทิที่เราทำไว้ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้เมนูบัวลอยเผือกแก้วไว้รับประทานกันแล้วค่ะ สูตรนี้ค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าใครรับประทานก็ต้องติดใจแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ คิดเช่นไอ ง่ายนิดเดียว